ก็แสดงว่าได้ยินกระแสข่าวนี้
เออ
สามีท่านโอ้ ท่าน smart อยู่แล้วท่านหล่ออยู่แล้วแล้วถ้ากระแสสังคมเชียร์คุณพงษ์ดังๆแบบดังมากๆออกมาสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะไปเจรจาขอคุณแม่ขอภรรยา
พรรคเพื่อไทยอาจจะดึงคุณเอมพินทองทาค่ะมาเป็นแคนดิเดตนายกอะไรเงี้ย มีการพูดคุยภายในพรรคไหมคะ
คุณเอมคุณเอมท่านทำธุรกิจของท่านดีอยู่แล้ว
เราเราจะมี
สามีสามีท่านก็
ใช่
ผมว่าท่านก็ smart อยู่แล้วหล่ออยู่แล้ว
กระแสสังคมก็เหมือนเชียร์ไปทางคุณพงษ์ด้วยอะไรเงี้ย
ต้องถามครอบครัวเขาฮะ จริงเปล่า
พรรคเพื่อไทยมีโอกาสจะไปทาบทามหรือพูดคุยยังไงไหมคะ
ถ้าถ้ากระแสสังคมเชียร์คุณพงษ์ดังๆมากๆนะออกมาแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมจะไปเจรจา <laughs> ไปขอ ขอคุณแม่ขอภรรยา
คือก็ไม่รู้ว่าพูดจริงหรือพูดเล่นนะคะ
มองไม่ออกจริงๆว่าพูดจริงหรือพูดเล่นแต่ว่าบวกกับกระแสข่าวลือบวกกับการพูดแบบนี้ มันให้ความรู้สึกว่าใช่นะตูน
<laughs> เออตุลก็ไม่แน่ใจเหมือนกันคือความที่ว่าคุณภูมิธรรมก็พูดไป
ยิ้มไปหัวเราะไป
ยิ้มไป ค่ะอืม เนอะ เออเนี่ยแต่ว่าคุณภูมิธรรมบอกว่าจะรอดูผลตอบรับก่อนว่าสังคมเชียร์แค่ไหนถ้าสังคมเชียร์คุณพงษ์ดังๆเชียร์แบบดังมากๆ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะไปใช้คำว่าไปขอไปขอภรรยาท่านกับคุณแม่